สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Bewon Lighting นะครับ วันนี้เราจะมาพบกับสินค้าที่ได้รับความนิยมกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นโคมถนนโซล่าเซลล์นะครับของ บี วัน นะครับ โคมถนนโซล่าเซลล์ของ บี วัน นะครับ รุ่นแผงในตัวนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด สี่ ขนาดนะครับ เก้าสิบ วัตต์ สองร้อย วัตต์ สามร้อย วัตต์ แล้วก็ สี่ร้อย วัตต์นะครับ อุปกรณ์ที่มีมาในกล่องนะครับ ก็จะมีพุกเหล็กแล้วก็ขาแถมมาให้ทุกรุ่นนะครับ ตัวโคมถนนนะครับ ก็ผลิตจากวัสดุอย่างดีเลยนะครับ เกรด A เลยนะครับ ส่วนตัวเม็ด แอล อี ดี ข้างในนะครับ จะเป็นชิป เอส เอ็ม ดี นะครับ แล้วแต่ละรุ่นนะครับก็จะมี ตัวกระจายแสงนะครับตะแกรง reflect ตัวนี้นะครับ สามารถกระจายแสงได้ดีด้วยนะครับ ตัว เก้าสิบ วัตต์นะครับ และ สองร้อย วัตต์จะไม่มีรีโมทนะครับ ใช้งานโดยการกดปุ่มนะครับ แล้วแสงก็จะสว่างยาวนานไปเลยนะครับ ซึ่งจะต่างจาก สามร้อย วัตต์นะครับ สามร้อย วัตต์กับ สี่ร้อย วัตต์จะมีรีโมทแถมมาให้นะครับ เนื่องจากการใช้งานนะครับ ตัว สามร้อย วัตต์กับ สี่ร้อย วัตต์จะมีโหมด auto นะครับ ก็คือเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวนะครับ ถ้าไม่มีสิ่งเคลื่อนไหวนะครับ เขาจะ drop แสงลงนะครับ พอมีสิ่งเคลื่อนไหวปุ๊บ เขาก็จะสว่างขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ การใช้งานของรีโมทนะครับ ก็ จะมีปุ่มตั้งเวลานะครับ สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ปุ่ม off ปุ่ม สี่ เอช บวก แปด เอช ตัวนี้จะเป็นปุ่มสว่าง ทั้งตลอดทั้งคืนนะครับ แล้วก็ปุ่ม induction นะครับ ซึ่งจะเป็นปุ่ม auto นะครับ induction คือโหมดจับความเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อ save แบตเตอรี่นะครับ โหมดนี้ ตัวนี้จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบแผงในตัวนะครับ จะยึดติดอยู่กับตัวโคมถนนเลยนะครับ ทั้งสี่รุ่นนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวแผงนะครับจะ รับพลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็จะมาเก็บไว้ที่แบตเตอรี่นะครับ ข้างในตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะใช้งานตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางวันก็จะดับเองนะครับ เพราะว่าเขาจะรับแสงอาทิตย์เข้ามานะครับ แล้วก็ชาร์จไปเก็บที่แบตเตอรี่นะครับ ส่วนตอนกลางคืนนะครับ พอไม่มีแสงแดดนะครับ เขาก็จะสว่างขึ้นมาเองเลยนะครับ อัตโนมัติเลยนะครับ ตัวนี้ทั้งสี่รุ่นนี้นะครับ ก็ ไอ พี หกสิบห้า นะครับ สามารถติดตั้งตากแดดตากฝนได้เลยนะครับแล้วก็วิธีการติดตั้งนะครับของโคมถนนโซลาร์เซลล์ บี วัน นะครับ ก็แสนจะง่ายดายนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ แค่ยึดแป๊บเหล็กนะครับ ไว้กับผนังหรือว่าตามเสานะครับ หรือจุดที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เอาตัวโคมถนนไปเสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็กดสวิตช์ on ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับสำหรับรุ่นที่มีรีโมทนะครับ สามร้อย วัตต์กับ สี่ร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็กด off แล้วก็กดปุ่ม induction นะครับ เพื่อที่จะทำงาน auto นะครับ โดยการหรี่แสงเพื่อเก็บพลังงานไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูโคมถนนรุ่นแยกแผงนะครับของ บี วัน นะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับมาแล้วนะครับรุ่นแยกแผงของ บี วัน นะครับจะมีทั้งหมดสี่รุ่นด้วยกันนะครับห้าสิบวัตต์หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์สองร้อยวัตต์แล้วก็สามร้อยวัตต์นะครับรุ่นแผงแยกนะครับตัวห้าสิบวัตต์แล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์จะมีแสง daylight แล้วก็ warm white นะครับส่วนสองร้อยวัตต์แล้วก็สามร้อยวัตต์จะเป็น daylight อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ภายในกล่องของโคมถนนโซลาร์เซลล์รุ่นแผงแยกของ บี วัน กันนะครับตัวหนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์สองร้อยวัตต์แล้วก็สามร้อยวัตต์นะครับ แป๊บจะมีขนาดเท่ากันเลยนะครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์จะมีขนาดที่แตกต่างกันออกไปตามวัตต์นะครับตัวนี้จะเป็นขาจับนะครับ พุกเหล็กนะครับ อุปกรณ์ยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับกับขาจับนะ แล้วก็รีโมทคอนโทรลนะครับ ส่วนตัว ห้าสิบ วัตต์นะครับขาแป๊บจะเล็กลงนะครับแผงก็จะเล็กลงตามขนาดนะครับตามวัตต์โคมถนนโซลาร์เซลล์รุ่นแผงแยกของ บี วัน นะครับตัวโคมนะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับแข็งแรงทนทานนะครับตากแดดตากฝนได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ตัวข้างหน้าจะเป็นกระจกนะครับ ทั้งสี่รุ่นเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับเม็ด แอล อี ดี นะครับจะเป็นชิป เอส เอ็ม ดี นะครับเพื่อจะกระจายแสงได้ดีนะครับแล้วก็มีตะแกรง reflect นะครับช่วยกระจายแสงด้วยนะครับ การใช้งานโคมถนนโซลาร์เซลล์ของ บี วัน นะครับชาร์จ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับจะใช้งานยาวนานได้ถึง แปดถึงสิบ ชั่วโมงเลยนะครับตัว สามร้อย วัตต์นะครับ เม็ด แอล อี ดี ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับแผงโซลาร์เซลล์ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้ balance กันกับ การใช้งานนะครับ โคมถนนรุ่นแผงแยกนะครับจะเป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับทั้ง ห้าสิบ วัตต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สองร้อย วัตต์ แล้วก็ สามร้อย วัตต์นะครับตัวนี้นะครับของ บี วัน อ่าหลังจากที่เราประกอบแล้วนะครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ อ่ารุ่นแยกแผงมีข้อดียังไงนะครับสามารถปรับแผงโซลาร์เซลล์นะครับให้รับแสงแดดได้นะครับไม่ว่าจะข้างหน้าหรือว่าข้างหลังนะครับอ่า นี่นะครับต่อให้เราติดใส่กำแพงนะครับเราก็สามารถปรับแผงโซลาร์เซลล์มารับแดดได้นะครับ การต่อสายก็ง่ายนิดเดียวนะครับแค่เสียบแจ็คเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ รุ่นแผงแยกนะครับทุกรุ่นนะครับจะต้องสั่งงานผ่านรีโมทนะครับจะไม่มีเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหวนะครับจะสว่างยาวนานตลอดเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจโคมถนนโซลาร์เซลล์ของ บี วัน นะครับไม่ว่าจะเป็นแผงแยกแผงไม่แยก สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ